สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อสุขุสุคนเด้อสมองสบอน เข้าสู่ช่องพ่อน้องโศกคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าเช้าพี่น้องเอ้ย เช้า ท้องฟ้า เป็นสีลายๆนะพี่น้องเฮ็ดสงสัยเฮ็ดออกนะพี่น้องเนาะ เป็นลายๆอยู่ โมโหสาวการ์ตูนเฮ็ดหยังพี่น้อง นั่งเล่นอยู่ผู้เดียว อยู่ในเตียงพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนกกันพี่น้อง อ้าวเฮ็ดหยังวะเนี่ย มีแต่ลึก
เรื่องเหอะคือกี่
กำลังนวดกำลังเล่นหมักม่วงพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมือยกดอกเด้อมือนะมือกีฬาแห้ง
หมักม่วงที่เราเก็บมาวานนี่พี่น้อง กับมื้อซืน
วานคืนเออมือวานตัวนะ
มื้อซืนกับมื้อวาน มื้อวานตัวนี้อันนี้มีซืนพี่น้อง เราจะมาเฮ็ด มะม่วงแผ่นพี่น้อง นวดให้เอาน้ำมันก่อน
นวดเอาเนื้อเอาน้ำเอาเนื้อมันแล้วก็
ไปข้างใส่หม้อบ่บัดนี้
ข้างใส่หม้ออยู่แล้วเลยนะนี่
อืมอ่ะเต็มบ่เนี่ย
บ่แล้วเอาเครื่องเอาตัวเครื่องหมอกับพ่อผู้เพื่อกวน
บ่
เบิดมือบ่แล้วไปสิแหง
อืมมืดมือบ่เนาะ
ค่ำบ่แล้ว
มืดมือเพิ่นสิแห้ง
มันบอกก็เฮ็ดตะกี้ นั่งกวนอยู่หั่นแหละผงชนะสตาทาเบิ้งไง
โอ้เฮ็ดเนาะ บ่เป็นแต่อัน
มันเป็นตะยาก
บ่เป็นตาย้านเนาะพี่น้อง
ล้างอยู่มือเลย ขั้นจนข้าวหมดเลย แรกๆมือดำมันนี่ข้าวมือก็ได้ว่าว่าบ่เป็นตะยากเนาะ
มาปอกมาปอกเว้าอยู่หั่นเนาะพี่น้อง
บ่ได้ปอกแล้วมันอ่อนแล้วก็บีบลงเลยเด้อ
อืม บีบลงไปโลด ถือคาหน้าคาเจ้าของแล้วเจ้า บีบแห้งโพด
มันถือกแล้วนะเฮ้ยยังกะ
ประมาณน่าจะประมาณ
อันตกนึงเพื่อเฮาเฮ็ดแล้วพี่น้องซั่นนี่
กระโตกหนึ่งบ่สองสามนี่
ตกนึงอื้อ บ่แล้วตัวนั้นสิเลือกเอาเฮาต้องเอาอันเละๆพี่น้องคันบ่เละมันก็อยากบ่อยากแซ่บบ่อยากสมมันอยากสมบ่แล้วมันบ่อยากสม
อืม
นี่ลายมือล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนเรื่อยๆพี่น้อง ขั้นตอนนวด
นวดซะอีก
เออนวดและตอนคนนะเนาะ
อันนั้น
แต่มันสุกคักๆพี่น้องยัดบวกก็แซ่บพี่น้องเอาข้าวใส่
นี่ช่วงสีแสบในเขียวๆนี่นี่ หนามันแน่นี่อันแดงเลย
มันบ่แซ่บ ตัวนั้นตัวแดงๆนั่นต่อไปเอ้ยนั่นแหละ
นี่ เอาไว้โอ้ยบ่ไหวดอกมันบาด
ต้องสิแซ่บนะนานแซ่บ มันบ่อยากสุกเนาะ
อืม
มะม่วงบ่อยากสุกพี่น้อง
ลูกชายจ้ะเฮ้ย
ลูกชายให้เลย
สดกินข้าวหนีนี่ไปยัง
มันบ่ยกินบ่ได้ดอก
สม
บ่กล้ากินส้มแห้ง
<laughs> บ่กล้ากินเนี่ยยังไม่ก็ว่าจังได
ส้มส้มแห้ง ไป
อ้าวโท
หลังจากเราแกะออกพี่น้อย เอามาคนบัดนี้หอมแล้วพี่น้อง คนให้มันเข้ากันเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะให้มันเหนียว เอามาตากแห้งบัดนี้เฮ็ดโมงแผ่นพี่น้อง ได้ประมาณกระโตกหนึ่ง
สองจ้ะ
สองโตก
อืม
สีเหลืองอำเติมพี่น้อง
เรื่องเหย
เหลืองก็เห่ยเป็นแต่บ่อยากแท้
คนก็ยากพี่น้องเอ้ยฟงดงเด้งดงเด้งอยู่
มันมันร้อนเนาะ
อืม
เอาน้ำตาลใส่จักหน่อยพี่น้อง ตาลปี๊บใส่มันหวานๆนี่
แล้วแต่ผู้อันนะหมักม่วงก็ซ้อหันใส่คันหมักม่วงอันนั้นบ่ใส่ก็ได้ม่วงใหญ่นะ
ม่วงแก้วนะ
อืม
มันหวานเนาะ ม่วงกระซ้อมมันบ่หวานปานใดพี่น้องมันจะออกส้มๆ
สม แต่หากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไว้กินบัดเมื่อยๆมา
ยามเมื่อยๆมาพอหยำยำก็พอมีแห้งย้อนอยู่ได้สมกัน
ยามเมื่อยๆเราดำนาขึ้นมาแล้วเราพอได้กินเนาะพี่น้อง
มันสิฮอดอยู่บ่หมอเดียวนี่ดำนานะ
ให้หลายหม้อซะเนาะ
บ่แล้วค่ะ
คือคร้านไวแท้ แต่ในยังละคร้านอยู่นะพี่น้อง ป่านนี้เฮ็ดจักสิบหม้อเพิ่นว่า
คนเฮ็ดน่ะบ่ได้ขี้คร้านดอก
แต่คนเว้าน่ะขี้คร้าน
คนเว้าน่ะขี้คร้าน
จักบ่ได้ขี้คร้านเด้อ คนตลอดบ่อิหยังดำๆนะ
ยามันละเนื้อมันนั่นแหละเนื้อม่วงนั่นแหละตัวมันจากซ้ำๆมันก็ดำ
อืมต้องคนตลอดแบบนี้
คันบ่คนเด้อสิเฮ็ดให้เบิ่ง
อ
ห่านเห็นบ่ห่านืห่าน
มมัน มันพองขึ้นมาพี่น้อง
พุ่ง มันพุ่งขึ้นมา
มันร้อนเนาะว่าแล้วเนาะ
อืม คันบ่คนมันก็พุ่ง
ประมาณจักชั่วโมงจั่งสิแล้ว
มันแล้วแต่คันแห้งไว้ก็แล้วไว้
อ่าไฟใส่
กะบ่ได้
ไฟใส่หลายๆเนาะมันจั่งแห้ง
คันไฟแห้งมันก็พุ่งแห้งอ้าวก็บ่ได้คือเก่าแหละ เบิ่งแต่ผู้คนที่ใส่ถุงมือมันพุ่งใส่
ใส่ถุงมืออีกเด้อพี่น้องเอ้ย อย่ามันพงใส่หน้าใส่ตามันจะออกร้อนออกรน
ไหม
มันเปื่อยไปแล้วเนาะ
อืมกระซ้ำน้ำกลัวน้ำร้อนลวกอีกได้นี่นะ
น้อยก็รู้แล้วมันร้อนน่ะ
มันพุ่งผมติดปั๊บโลด
คันจะสมมุติว่าจะปรุงมาจะสดนี่ห้วย เล่น ลิ้นเปื่อย ความร้อนของมัน อ้ายก่อนอิหยังเขาจะเอิ้นว่าอิหยังโจ้มักอึเนาะ
อืม
คือโจ้มักอึแหละนี่
มันเกี่ยวอือ
อ้าโจ้มักอึเอ้ย
จะเริ่มมาจาก
เขาเอาโจ้ไปนำมักอึน่ะ
ว่า
อืม ฟักทองแน่นเขาเอาเหลืองๆมันน่ะเกี่ยวใส่กันนะ
ฟังเสียงกบห้องนั่น ช่างไปฟังเสียงกบห้องนี่นะ
โอ้ โพดโพดแล้วพี่น้องเอ้ย ให้ฟังเสียงกบฮ้องเพิ่นว่าจักสิใส่ฮ้อง
<laughs> คันมันห้องอยู่ไสให้ไปขุดเอาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะไปขุดอยู่ก็เห็นอยู่หม้องมัน มีแต่กกเสือกข้อยเว้าแหน่
มันมีหูบ่
อืมสองหู
อืมได้เลยแต่หนุ่ยขุดมันนั้นยังได้เลย หูนะเดี๋ยวนี้ว่าแต่เห็นหูได้รถกบนะ
สองหูก็เห็น
เด้งเด้งเด้ง
ยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง
กำลังกำลัง
ชั่วโมงหนึ่งผ่านมาพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปเนาะ
โอ้ยชัวสิได้กินลำบากได้ แม่สิของคอยได้อันนี้ได้
เฮ็ดโมงแผ่นนี่ลำบากพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
หลังจากเฮาคั่นแล้วเฮามา
จักขันจักขูด
มาต้มบัดนี้
มาต้ม
ให้มันเหนียวเข้าไป
ต้มเคี่ยวเข้ากันอีกวะนี่
แล้วเราก็ไม่ไปตากแดดมันแห้งเนาะพี่น้อง
ตาก็จักแม่นจักแดดพี่น้องเอ้ย
สิหาแดดไปแล้ว เผลอๆฝนตกก็บ่แห้งซ้ำพี่น้อง
มันก็กู้แล้วเฮ้ยว่า มันตกเขาก็กู้ไปมันแดดเขาก็ออกตากอีก
ยันว่าเนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้อง บ่เป็นตาแซ่บ
โอ้
แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้อง
ได้เลยล่ะพี่น้องกำลังกำลัง
หน้าตาเป็นตาแซ่บหอมแล้วพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆเลย เอ้าไก่
ไก่ก็มาห้องไก่ลูกชายข่อยก็รอนก็ตื่นนะลูกชายข่อยนอนอยู่บ่ได้
แห้งตกใจ
คันลูกชายข่อยตื่นไก่ตัวนี้ก็ถึกอบทันที
ฮ้อนแท้ เจ้าคือเฮ็ดได้วะ
เบิ่งหน้าเขาติ
สังเกตเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเหือสัตว์ของเลย ฮ้อนแห้ง
จักเหือจักคนพงใส่เจ็บปะปีปะปีบอยู่เดี๋ยวนี้
เบิ่งคนๆก็เป็นตาย้านคือเพิ่นสิปบไปใช้นะพี่น้อง <laughs> ย้านเข้าตาบ่แล้วว่าย้านจะเด่น
มันพงนะแต่จองกันยังเอาจองยาวๆจองสั่นก็บ่ได้มันพงใส่นิ้วมือ
มันพงมาแม่นแล่นแล้วนะแล่นหึมเลยบ่
พงนะ
ปบหนีพี่น้อง
เสือแค่ยาวพอมีมันพงใส่แขนนะจ๊ะ
ใส่ถุงมืออีก
โอ้ย ทรมานป่านนี้ก็ยังอยากอยู่เนาะ
ไปบอกไปอันอิหยังเออเอาหมวกกันน็อกมาใส่นะ
ว่าจะเอามาใส่อยู่ยันไว้เห็นหง
มันจะบ่ถึกหน้าเนาะ
ใกล้จะได้ที่เลยล่ะ
ใกล้สิได้ที่แล้วพี่น้อง
ตากข้างกระตอกใส่กระโตกพี่น้องไว้บัดนี้ถ้าบ่มีหน้าตากใส่
นี่พี่น้อง
เด้กำลังสวยตัวอยู่เนาะ แสงแดดส่องค่อยเห็นแต่ใด
เห็นอยู่
ปลาแล้วขวบไม่ต้องแห้งคักเรา
มาเบิ่งดูบุญพาหรือว่าสนิลาว่าบ่ให้แหงคักนะ
มันแห้งมันแห้งมันแห้งแล้ววะ
แม่นบ่ปีกายนี่ข่อยคือจนขัวจนเนี้ยตุ้ยตุ้ย
อย่าแห้งว่าอายุ
เอากระซ้ำกระตากกันแล้ว
บริสามโตกบ่เลย
ฮะ
สามโฟม
น้ำโตไป
โฟมโฟมละสามจอกเออบ่อะไรแล้วคือไผ่แห้งโคตรกับโคเว้ย
นี่พ่อบ่
ได้เดี๋ยวไปจักตูน เราไปตอนนั้นมันแตกตุ๊บแจ๊บแจ๊บหลาวลงหัว
ได้ชิดนั้นทันทีเราได้กันมาได้เลยเพราะน่าทีมท่านที่สองก่อนเมื่อกี้นี่เฮ้ย เอาโลด
ที่แปรลังคา
เสร็จแล้วพี่น้อง
เออนั่นแหละเขาจะแปะใส่หลังคาเนี่ยใส่กระโตก กระโตกเดียวมันสิพอว่านี่ซองเลยเนาะ
ตกเดียวแล้ว
นั่นแหง
บ่ โอ้ยากปานนั้นก็จะกินเถอะเนาะพี่น้อง
ถ้ามันลายแล้วก็เอากับจานนั่นเลย
ใส่จานบ่ อืม
พอกับจานกระโตนึงกับจานเด้มันน่ะนะกำนา
เนาะ
แล้วก็โตกมาใส่บัดนี้
แต่สองตัวไปจานบางพูด
ช่องตกบางโพดเบิ้ง
ลองเบิ่ง
ปีกายนะจ๊ะ อืม
ใส่แบบนี้
โอ้อือ มันก็แหง
อืม
เราหนึ่งว่าเราคำนะ แขนไล่มันได้แหง รู้ว่า
บ่น่าพูดบ่นี่
จักดิ คือแปดอันเก้าอันเลย
เป็นสิบแล้วนี่นะ เป็นสิบแล้ว
กระโตกใหญ่ว่าจักเนาะ
บ่ใหญ่นะตกนิดหน่อยนี่ พอแล้วบ่
พ่อบอกมัน โถ พ่อบ่
เอากันได้ไรใช่ไหม
พ่อบ่
พ่อประจักตัว
ก็พ่อก็จะเอากระโตกตัวนั้นมาใส่อีก
อันยังยังอันน้อยกว่าบ่
ยังซ้ำกันนั่นแหละ
ยังสำคัญ
แล้วกันแล้วมาทางนี้อีกตัวนั้นที่น้อยกว่ากว่าตัวกว่า
เออกระโตกตัวนั้นน้อยนั่นอีก
โอ้โหได้เก้าจองนะจองมาตรงมาเต็มซ้ำ
โอ้ยเจ็ดจองบุญตัวเนี้ย
เออมัน น้อยโพดตัวนี้
พอดีตัวนั้นเก้านึงนะฮะสิบเออถ้าตัวนั้นกระโตกใหญ่ตัวนี้กระโตกน้อยเด้
บ่
โตกบ่เท่ากัน
มันบ่เต็มกระโตกดอกตัวนี้
เข็ม
อือฮึ บ่เต็มดอก
ขันบางมันตากยากได้บ่นี่
มันบางแล้วนะเบิ่ง
บ่บาง ขูดเออนเบิดนี่เสียดาย ด้วยพี่น้องค่ะหวานหวานได้
อืม
ไปอยากอีละ
บ่อยาก
มึงว่ามึงเอาในไทยบ่
ใส่น้ำตาลนิดนึง นานพอดีเห็นไหม
พอดีเนาะ
อืม
พอดีเลย อืมพอดีแล้ว
สองกระโตกพอดีมือฮื้อกระแหงเอากระจังกวนไหม กระโตกมีสองอันเท่านี้เฮ้ย โอ้กับพอดีแล้วก็มะม่วงนะ ตั้งไว้นี่ป่ะนะ จักมันซื้อมาแต่เฮือนไผก็ดอกกระเดีย
ได้สองโตกพี่น้องเอ้ย สองกระโตก แมงวันมาตอมมันหอมโพดอ่ะ
ก็มันก็สิเป็นหยัง
เก็บภาพไปเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าสบายดี